สำบายดียามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ออกมานาพี่น้องไทพี่น้องพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นา เพิ่นได้หน่อไม้ไร่มา หน่อไม้สุดยอดราชินีของหน่อไม้นะพี่น้อง แล้วเพิ่นสิแกงให้กินว่าซั้นว่าพี่น้องหน่อไม้จั่งซี้ล่ะ ใช้วิธีการทุบเอาพี่น้องหน่อไม้ เป็นหน่อไม้ไร่เพิ่นผ่าจั่งซี้ล่ะทุบเอาว่าซั้นว่า เราบ่ต้องยำบ่ต้องหยังทุบเอา มันสิได้อรรถรสว่าซั้นว่าพี่น้อง กินแบบแซ่บแซ่บเอาแข็งแข็งเพิ่นว่าสิแกงให้แข็งแข็งว่าซั้นพี่น้อง จั่งซี้ล่ะเพิ่นทุบเอาพี่น้อง ว่าสิกินแข็งแข็งเฮ็ดแข็งแข็งนี่ล่ะ เครื่องเรามีหยังแหน่ว่าติ เครื่องเราก็มีพวกผักนี่ล่ะพี่น้อง ผักปังน่ะพี่น้อง ผักขา เราก็มาตั้งจั่งซี้ล่ะต้มให้จืดเลยพี่น้องต้มให้มันจืดแล้วพักไปแล้วก็เอามาใส่น้ำย่านางพี่น้อง ต้ม น้ำต้มเราก็ยองนี่ล่ะน้ำย่านางนี่ล่ะเราก็ยอง แกงหน่อไม้ต้องใส่เด้อพี่น้องผักอีตู่กับน้ำย่านางพี่น้องที่ขาดบ่ได้บัดนี้เราก็มาปรุงพี่น้องบัดทีนี้มีหยังแหน่ว่าติ เครื่องปรุงเรา เราก็ใส่น้ำปลาแดกพี่น้องน้ำปลาแดกลงไป หยอดน้ำปลาแดกลงไปแล้วก็เราก็คนพี่น้องคนจักหน่อย บัดนี้ที่ขาดบ่ได้หัวใจหลักของคนสมัยโบราณเราต้องใส่เกลือเด้พี่น้องใส่เกลือจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพื่อความเค็มแล้วก็เป็นสารไอโอดีนพร้อมว่าซั้นว่าพี่น้องใส่บัดทีนี้ขาดบ่ได้อีกก็คือบักผงนัวพี่น้องบักชูรสเรานี่ล่ะ เพิ่นก็ใส่ลงไปจั่งซี้ล่ะก็คนคนคนพี่น้องเป็นธรรมชาติพี่น้องได้กลิ่นไอของควันนี่ล่ะควันไฟนี่ล่ะ ใส่ไปเรื่อยเรื่อย เราก็เติมข้าวเบือข้าวหยังเข้าไปเด้อพี่น้องที่เราตำลืมบอกว่าใส่ข้าวเบือนำ แล้วสุดท้ายมามีหยังแหน่ว่าติ ต้มเอาคนอย่าให้มันนี่พี่น้องคนไปเรื่อยเรื่อยย้านอย่าให้ข้าวเบือติดหม้อเราคนก้นหม้อตลอดพี่น้องแล้วก็สุค่อยค่อยสุมไฟเบิ่งระดับไฟจั่งซี้ล่ะสุดท้ายมาเราก็เติมผักที่เราเตรียมไว้นั่นล่ะหัวใจหลักผักขาดบ่ได้แท้แท้ก็คือผักอีตู่พี่น้อง แล้วก็สุดยอดอีหลีแกงหน่อไม้ก็คือผักขาพี่น้องใส่ผักขาไปนำพี่น้องจั่งซี้ล่ะเมนูแกงหน่อไม้แบบบ้านบ้านเรา คนอีสานพื้นบ้านเราแท้แท้จั่งซี้ล่ะพี่น้องแกงเอาแขนแขนว่าซั้นว่าพี่น้องใส่ข้าวเบือนำเดะใส่ข้าวเบือให้มันแข็งข้าวเบือคือหยังว่าติข้าวเบือก็คือ ข้าวเหนียวนั่นล่ะพี่น้องเอาไปหม่าเอาไปแช่น้ำไว้ ประมาณสามสิบนาทียี่สิบนาทีนั่นล่ะให้ให้มันอ่อนแล้วก็เอาไปตำตำตำนี่ล่ะพี่น้อง ตำเพื่อหยังว่าติตำให้มันนัวคล้ายคล้ายกับพวกแป้งข้าวเจ้านั่นล่ะ พี่น้อง ตำให้มันเป็นขุ้น รั่วนั่นล่ะพี่น้องแล้วทีนี้เราก็หน้าตาของเราเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องแกงเรียบร้อยแล้ว เอาแคนๆว่าซั่นว่ากินแคนๆเลยว่าซั่นว่า เอาเนื้อๆเน้นๆว่าซั่นนี่ล่ะพี่น้องหน้าตา แกงแล้วสิได้ออกมาประมาณนี้แหละพี่น้อง พร้อมแล้วพี่น้องบัดนี้นี่ นี่ล่ะคือมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าเมนูแกงหน่อไม้ผักขาเราก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องคนไปคนมามันก็แตกจั่งซี้ล่ะ นี่ล่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้พี่น้องบัดทีนี้